ไขมันสูงแก้ง่ายภายใน 3 เดือน
เรื่องดีๆมีไว้แบ่งปันเรื่องสำคัญเรื่องที่ยังไม่รู้เรื่อง
อุ้ย อุ้ย ง่ายมากนะ เราต้องบอกว่าอะไรที่มันยากอย่าไปทำนะคะ กินง่ายๆ แล้วก็สุขภาพดีได้อร่อยด้วยนะคะ
มากินอาหารให้มันเป็นยา
ปัญหาเรื่องของไขมันในเลือดสูงเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นปัญหาของคนไทย แล้วก็เป็นปัญหาที่ซ่อนอยู่โดยที่คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยรู้ตัว อาการที่จะเจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาด้วยอาการเวียนหัว มีอาการ จุกแน่นหน้าอก หรือว่ามีอาการชาปลายมือปลายเท้าบ้านหมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเริ่มไปตรวจ พอไปตรวจปุ๊บไปโรงพยาบาลก็จะเจอคุณหมอบอกว่ามีภาวะไขมันในเลือดสูงนะ อย่างเงี้ยนะคะ อันนั้นก็คือสิ่งที่เราเจอ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในสภาพร่างกายของเราทุกวันนี้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกิน การอยู่ การหลับนอนอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ มันมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้เกิดภาวะความเขาเรียกไขมันในเลือดสูงได้นะคะ ในเวลาที่เราไปเจาะเลือดเนี่ยไขมันจะมี4ตัวที่เราต้องสนใจนะคะว่าเวลาที่เราตรวจร่างกายตัวแรกนะคะที่เรามักจะได้ยินแล้วก็คุณหมอมักจะบอกบ่อยๆ ก็คือเรียกว่า total cholesterol หรือว่าค่าคอเลสเตอรอลรวม ซึ่งค่าคอเลสเตอรอลเนี่ยนะคะหรือไขมันรวมเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยไขมัน หลายๆตัวตั้งแต่ HDL LDL ไตรกลีเซอไรด์นะคะ3ตัวเนี่ยรวมมาเป็นค่าที่เรียกว่า total cholesterol นะคะซึ่งคอเลสเตอรอลนี้เนี่ยนะคะจะมีค่าไม่เกิน 200 นะคะถ้าเราจำตัวเลขไว้นะคะ200 โดยที่ไม่เกิน 200 ในปัจจุบันนี้นะ ค่าตัวที่2ที่ คุณหมอมักจะบอกกับเราอยู่เสมอก็คือเรียกว่าค่าไตรกลีเซอไรด์นะคะไตรกลีเซอไรด์เนี่ยก็เป็นไขมันตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็นไขมันที่ให้พลังงานนะคะสำหรับส่งไปยังเซลล์ต่างๆ ถ้าไตรกลีเซอไรด์สูงเนี่ยโดยปกติค่าไตรกลีเซอไรด์จะไม่เกิน 150นะคะจะไม่เกิน 150 แต่ถ้าคนที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงและไตรกลีเซอไรด์สูงเนี่ยอาจจะสูงมากกว่า 200 มากกว่า 300 400 และยิ่งถ้าสูงมากกว่า 500 เนี่ยจะต้องหาสาเหตุของการเป็นโรคอื่นๆด้วยเช่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นตับอ่อนอักเสบ หรือมีภาวะไทรอยด์ฮอร์โมนผิดปกตินะคะหรืออาจจะเกิดจากระบบของการเผาผลาญในร่างกาย มีโรคเบาหวานมีอะไรเข้ามาอีกเป็นส่วนประกอบนะคะก็ต้องมาดูว่าสาเหตุของการเกิดภาวะไตรกลีเซอไรด์นี้เนี่ยมีความผิดปกติอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะคะก่อนที่เราจะมาแก้ปัญหาเรื่องไขมัน ไขมันตัวที่3ก็คือไขมันที่ชื่อว่า HDL นะคะ HDL นะคะเขาเรียกว่าไขมันตัวดีหรือว่าสิ่งที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะคะซึ่งไขมันตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนเป็นเทศบาลนะคะเหมือนเป็นเทศบาลโดยค่าปกติของมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ40นะคะถึง60นะคะ40ถึง60ทีนี้เนี่ยในค่าขณะนี้เนี่ยนะคะถ้าหากว่าไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าค่าไขมัน HDL มีค่าต่ำปัญหาที่ตามมาคือ การเก็บเขาเรียกว่าทำหน้าที่เป็นเทศบาลนะการเก็บเอาเศษไขมันหรือเศษชิ้นส่วนของคอเลสเตอรอลที่ร่างกายเอาไปใช้เนี่ยกลับมายังตับเนี่ยก็จะน้อยลงนะคะไขมันตัวที่4นะคะชื่อว่า LDL นะคะซึ่ง LDL เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2อย่าง LDL ตัวใหญ่กับ LDL ตัวเล็กนะคะเราพูดกันง่ายๆเข้าใจง่ายๆเนาะ LDL ตัวใหญ่มาจากไหน LDL ตัวใหญ่มาจากตับนะคะร่างกายเราผลิตเองเพราะว่าตัวนี้มีหน้าที่ในการพาให้ ตัวไตรกลีเซอไรด์นะคะตัว คอเลสเตอรอลแล้วก็สารอาหารต่างๆเนี่ยออกจากตับแล้วก็เอาไปเลี้ยงอย่างเซลล์ต่างๆเมื่อมันถูกใช้ไปแล้วเนี่ยไตรกลีเซอไรด์ถูกใช้ไปแล้วหรือ คอเลสเตอรอลถูกใช้ไปแล้วนะคะตัว LDL เนี่ยก็จะยังลอยอยู่ในเส้นเลือดซึ่งมันจะอยู่ในเส้นเลือดของเราเนี่ยประมาณ7วันนะคะ7วันในขณะเดียวกันเนี่ยมันจะมี LDL ที่เป็นอันตรายอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า LDL ตัวเล็กมันเกิดจากการที่เรากินอาหารเข้าไปที่เป็นไขมันทรานอะไรพวกนี้นะคะเข้าไปมันก็จะกลายเป็น LDL ตัวเล็กๆเหมือนกันแล้วก็ความที่มันตัวเล็กอ่ะมันสามารถที่จะไปเกาะกับผนังหลอดเลือดในขณะเดียวกันไขมันพวกนี้มีความหนืดเมื่อไปเกาะกับผนังหลอดเลือดอ่ะก็ทำให้เป็นสาเหตุที่ทำให้กับเกิดปัญหาเรื่องของเส้นเลือดอุดตันหรือเป็นแผลในระดับของเส้นเลือดอันนี้ก็คือปัญหาการที่เราทราบค่าไขมันแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าเรามีความเสี่ยงต่อการเกิดโรค หลอดเลือดที่เกิดจากภาวะไขมันไหมเนี่ยนะคะมันประเมินได้ง่ายๆนะคะเราอย่าเพิ่งตกใจเวลาที่คุณหมอบอกว่าไขมันสูงเราดู2ค่าค่ะเราดูค่าไตรกลีเซอไรด์กับค่า HDL นะคะโดยที่เอาค่าไตรกลีเซอไรด์ตั้งหารด้วย HDL หารออกมาแล้วเนี่ยนะคะตัวเลขต้องไม่เกิน2นะคะถ้าตัวเลขเกิน2เนี่ยถือว่ามีภาวะเสี่ยงนะคะแต่ถ้าได้ 1.5 1.6 1.7 เนี่ยแสดงว่าภาวะเสี่ยงเนี่ยอาจจะมีแต่ว่าน้อยมากนะคะโดยปกติก็ไม่ควรเกิน1แต่ว่าเราอนุญาตให้ไม่เกิน2นะคะ ทีนี้เรามารู้จักไขมันกันเนาะว่าในชีวิตของเราเนี่ยนะคะเรามีไขมันอะไรบ้างที่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นและที่เราต้องควรจะรู้จักนะคะอันแรกก็คือเขาเรียกว่ากลุ่มไขมันอิ่มตัวนะคะกลุ่มไขมันอิ่มตัวไขมันอิ่มตัวเนี่ย ส่วนใหญ่มันมาจากไหนได้บ้างนะคะไขมันอิ่มตัวมาจากกลุ่มไขมันที่ได้จากสัตว์นะคะอย่างเช่นน้ำมันหมูนะคะเนย นะคะชีสอันนี้เขาเรียกว่ากลุ่มไขมันที่ได้จากสัตว์ในขณะเดียวกันไขมันอิ่มตัวที่ได้จากพืชนะคะก็มีอย่างเช่นจากกะทิน้ำมันมะพร้าวนะคะหรือว่าน้ำมันปาล์มอันนี้เขาเรียกว่ากลุ่มไขมันอิ่มตัวซึ่งโดยปกติเนี่ยสัดส่วนเนี่ยนะคะในร่างกายของเราของการกินเนี่ยมันจะมี ประมาณสัก 30% ของไขมันทั้งหมดที่เราควรได้นะคะอันที่2ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวเนี่ยนะคะก็จะเป็นไขมันที่จำเป็นเหมือนกัน มันได้จาก อย่างเช่นน้ำมันที่ได้จากอะโวคาโดน้ำมันอะโวคาโดนะคะน้ำมันรำข้าวน้ำมัน แมคคาเดเมียนะคะน้ำมันมะกอกเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราสามารถเห็นได้ในชีวิตประจำวันเขาเรียกว่าไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวนะคะ ส่วนไขมันตัวสุดท้ายหรือที่เรียกว่าไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนเนี่ย ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนก็ได้ส่วนใหญ่จะได้จากเมล็ดนะคะอย่างเช่นน้ำมันงานะคะ น้ำมันเมล็ดแฟกเมล็ดเจียหรือรวมไปถึงน้ำมันที่ในกลุ่มของโอเมก้าโอเมก้า3โอเมก้า6นะคะอันนี้ก็คือกลุ่มไขมันที่เราได้จากในธรรมชาติที่เรากินอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะเพราะฉะนั้นไขมันทั้ง3ตัวนี้นะคะถือว่าเป็นไขมันดีที่เราสามารถรับประทานได้กินได้นะคะแต่ในสัดส่วนที่เหมาะสมนะคะทีนี้ปริมาณไขมันที่เราควรได้ในแต่ละวันน่ะประมาณเท่าไหร่สำหรับโดยคนปกติโดยทั่วไปนะคะก็ประมาณสัก 20-35% นะคะของปริมาณของแคลอรี่ที่เราได้ในแต่ละวันนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราคิดว่า เป็นข้อมูลที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะกลับมาดูแลสุขภาพเรื่องไขมันสูงในเลือดนะคะ คนที่เป็นไขมันในเลือดสูงอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ ไม่ต้องรีบตรวจเจอแล้วรีบกินยานะคะเพราะว่ายาลดไขมันเนี่ยมันมีผลร้ายมากกว่าผลดีเนาะผลกระทบจากการใช้ยาลดไขมันเร็วเนี่ยนะคะมันจะมีปัญหาเรื่องของการปวดกล้ามเนื้อ ใช้ไปนานๆก็จะมีปัญหาเรื่องไขมันพอกตับนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้มันปรับได้เรามีวิธีค่ะในการที่คนที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงเนี่ยปรับให้หายภายใน3เดือนร่างกายเราฉลาดนะคะพร้อมที่จะกลับมาดูแลสุขภาพของเราเอง วิธีการปรับให้หายภายใน3เดือนนะมีไม่กี่ข้อเองข้อแรกนะคะ ข้อแรกคือ งดไขมันทรานนะคะไขมันทรานเอ๊ะหลายคนบอกว่าเอ๊ะอะไรคือไขมันทรานนะคะคือไขมันทรานเนี่ยปกติอะค่ะน้ำมันเนี่ยมันจะได้จากเมล็ดถั่วนะคะอย่างเช่นน้ำมันถั่วเหลืองหรืออะไรก็ตามนะคะ สิ่งที่มีปัญหาในการใช้น้ำมันพวกนี้เนี่ยในกระบวนการผลิตนะคะเขาก็จะเติมสารเข้าไปเพื่อป้องกันกลิ่นหืนนะคะก็คือไฮโดรเจนนะคะเรียกว่า hydrogenation นะคะสารเหล่านี้พอใส่เข้าไปปุ๊บน้ำมันนี้ก็จะมีความใสนะคะแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นหืนทีนี้เวลาที่เอามาใช้ถ้าโดยปกตินะคะ ถ้ามันไม่โดนผ่านความร้อนสูงเนี่ยกระบวนการบิดมันจะมีการบิดเมื่อมันโดนความร้อนมันจะทำให้มันเกิดความหนืดความเหนียวนะคะไขมันทรานเหล่านี้นะคะเวลาเอาไปใช้ปรุงอาหารปุ๊บเนี่ย มันก็ทำให้การดูดซึมเนี่ยเข้าไปสู่ร่างกายแล้วก็กลายเป็น LDL ตัวเล็กนะคะที่เข้าไปมีผลกับร่างกายของเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรต้องคนที่เป็นไขมันสูงอันข้อที่1ก็คือต้องพยายามตัดไขมันทรานออกจากชีวิตให้ได้อยู่ในไหนบ้างคะไขมันทรานในชีวิตประจำวันอาหารที่เรากินนะคะอย่างเช่นไก่ทอดที่ใช้น้ำมันทอดซ้ำ มันฝรั่งเฟรนช์ฟรายนะคะ ครัวซอง โรตี อะไรต่างๆ เหล่านี้ค่ะ อาหารเหล่านี้นะคะก็จะมีพวกที่เรียกว่าไขมันทรานเป็นองค์ประกอบนะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้ปรับอีกนิดนึงก็คือการปรับเรื่องของการกินอาหารหรือการบริโภคต่อจากนี้ไปนะคะ เวลาที่เราไปซื้ออาหารสำเร็จรูปหรือว่าของที่มันมีวางขายอยู่เราอาจจะต้องใส่ใจนิดนึงคือเรื่องของฉลากโภชนาการนะคะ ว่ามันมีคำว่าทานไขมันทรานไหมนะคะ บางครั้งเนี่ยอาจจะเขียนว่าไขมันทราน 0% มีไขมันทรานแต่ 0% ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ 0% นะคะ มันมีองค์ประกอบไขมันทรานต่ำกว่า 0.5% แต่ว่าทางองค์การอาหารและยาเนี่ยเขายอมรับได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีภาวะไขมันสูงอ่ะคนทั่วไปอาจจะรับได้ในปริมาณเท่านี้ แต่ว่าเราอ่ะมีภาวะไขมันสูงอยู่เราต้องเลือกอาหารที่มันปราศจากไขมันทราน อันนี้เป็นข้อที่สำคัญที่สุด อันดับต่อไปข้อที่2ที่เราต้องใส่ใจมากๆเลยก็คือเราต้องพยายามลดการกินอาหารที่เป็นไขมันอิ่มตัวที่ได้จากสัตว์ด้วยเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผัดการทอด ถึงแม้เราจะใช้ไขมันสัตว์อย่างเช่นน้ำมันหมูนะคะ หรือว่าน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันปาล์มก็ตาม เพราะฉะนั้นคนที่มีภาวะไขมันสูงอ่ะสิ่งที่ต้องระวังคือการนำเขาเอาไขมันต่างๆเข้ามาสู่ร่างกาย เพราะว่าโดยปกติร่างกายเราอ่ะผลิตไขมันอยู่แล้วนะคะ ตับเนี่ยทำหน้าที่ในการผลิตไขมันถึง 70% เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะขาดไขมันนะคะ เพียงแต่ว่าเรากินให้มันพอดีนะคะ แล้วก็ร่างกายเราสามารถสังเคราะห์ได้ ข้อที่3นะคะ ข้อต่อไปก็คือ ลดอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงนะคะ อย่างเช่นพวกอาหารทะเล หอยนางรมปลาหมึกกุ้งต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือมันมีคอเลสเตอรอลสูง บางคนถามว่า เอ๊ะ เรากินไข่ได้ไหมนะคะ กินไข่ได้ไหม ก็อย่าเกินวันละ1ฟองนะคะ เพราะว่าในไข่นอกจากจะมีโปรตีนไข่1ฟองมีโปรตีน7กรัมแล้วเนี่ย มันยังมีคอเลสเตอรอลอยู่ประมาณ80มิลลิกรัมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราก็ต้องคอยระวังด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าภาวะไขมันในเลือดเราสูง ข้อที่4นะคะสิ่งที่สำคัญ แล้วเราจะอิ่มยังไง เราจะกินยังไงนะคะ สิ่งที่จะช่วยเราได้มากที่สุดก็คือเรื่องของการกินผักค่ะ ผักสดเนี่ยนะคะ จะมีทั้งเกลือแร่วิตามินนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือกากใยที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยได้รับสารอาหารที่เพียงพอนะคะ เราจะไม่หิวบ่อย ไม่กินจุก ไม่กินจิกนะคะ แล้วก็วิธีการปรุงเนี่ยค่ะ เราจะใช้ผักสดมากกว่าผักสุกนะคะ แล้วก็ วิธีการปรุงอาหารเราก็จะใช้เป็นพวกตุ๋นนะคะ ต้ม นึ่ง ย่างนะคะ อันนี้ก็คือกระบวนการในการที่จะทำอาหารนะคะ ข้อที่5นะคะ การกินอาหารอย่างพวกแป้งเนี่ย แป้งน้ำตาลนะคะ แป้งน้ำตาลแล้วก็ผลไม้เนี่ย ทั้ง3ตัวเนี่ยนะคะ มันจะทำให้ไตรกลีเซอไรด์สูง แต่ถ้าเราก็ไม่ควรงดแป้งเลยทีเดียว แต่ว่าเรากินแป้งได้ แป้งที่เรากินก็ควรจะเป็น เขาเรียกว่า แป้งที่มีอนุพันธ์ที่เรียกว่ายังไม่ปรุงแต่งค่ะ อย่างเช่นไม่ใช่แป้งที่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือแป้งขัดขาว แนะนำให้ทานเป็นข้าวกล้องนะคะ ข้าวกล้องหรือว่าจะเป็นเผือกเป็นมันต่างๆเหล่านี้ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะไปย่อยที่ลำไส้ใหญ่ มันเลยทำให้การดูดซึมของแป้งเนี่ยน้อยลงนะคะ น้อยลงและสามารถที่จะมีเวลาในการที่จะ ใช้เวลาในการดูดซึมพลังงานต่างๆเช่นไขมันต่างๆเนี่ยเอาไปใช้ได้ ข้อที่6นะคะก็คือเรื่องของการออกกำลังกายสิ่งที่สำคัญในการออกกำลังกายเราไม่ได้เน้นเรื่องการออกกำลังกายหนักแต่อยากให้เดินนะคะเดินเร็วเดินแล้วก็ให้หัวใจเราเต้นในขนาดโซน2ค่ะประมาณ 30-45 นาทีต่อวันก็พอแล้วค่ะเราจะมีการเผาผลาญไขมันออกมาร่างกายเราจะถูกใช้พลังงานแล้วก็ถูกใช้ไขมันแล้วผิวมันจะรู้สึกคันๆนิดๆนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะข้อที่7นะคะเรื่องของน้ำนะคะสำคัญมากน้ำดื่มนะคะเราควรดื่มน้ำให้ได้ประมาณสัก 2.5 ลิตรถึง 3 ลิตรต่อวันเทคนิคการดื่มน้ำง่ายๆเลยค่ะเราพูดไปในเทปก่อนๆหน้านั้นแล้วหลายครั้งนะคะ ดื่ม2แก้วตื่นมาดื่มน้ำ2แก้วนะคะดื่มน้ำ2แก้วแล้วก็ระหว่างวันนะคะให้ใช้น้ำครึ่งแก้วทุกครึ่งชั่วโมงดื่มน้ำครึ่งแก้วทุกครึ่งชั่วโมงในน้ำเนี่ยนะคะเรามีน้ำอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่าเราสามารถใช้ Apple Cider Vinegar นะคะน้ำ Apple Cider Vinegar เนี่ย1ช้อนโต๊ะนะคะผสมน้ำ500 ซีซีอาจจะเติมกลิ่นอย่างเช่นเราจะใช้เป็น sparkling เอามาใช้ก็ได้ทำให้ดื่มได้ง่ายขึ้นใส่เกลือนิดหน่อยนะคะใส่เกลือ ฮิมาลัยนิดหน่อยแล้วก็ดื่มในแต่ละวันก็จะช่วยในเรื่องของการสลายไขมันในตับของเราออกมาด้วยนะคะอันนี้คือเทคนิคการดื่มน้ำเทคนิคที่สำคัญอีกอันนึงคือเรื่องของการกินเป็นมื้อค่ะทำเขาเรียกว่าทำ IF หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะคะให้ร่างกายของเราเนี่ยได้หยุดการกินมื้อเช้าเราทานได้นะคะทานได้มื้อเช้าทานให้ได้สารอาหารครบถ้วนนะคะเคี้ยวช้าๆเคี้ยวให้ละเอียดนะคะเคี้ยวช้าๆแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยหิวเมื่อไหร่ก็ทานเราไม่จำเป็นจะต้องแบบเที่ยงวันเป๊ะไม่ใช่นะคะอาจจะเป็นเลทมาเป็นบ่ายโมงบ่ายสองนะคะในระหว่างนั้นพอทานปุ๊บเนี่ยหลัง4โมงเย็นเนี่ยนะคะ4โมงเย็น 16 นาฬิกาเราจะไม่ทานอะไรที่เป็นแคลอรี่ละเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยหยุดการใช้ น้ำตาลเป็นพลังงานและเพื่อไปดึงเอาไขมันมาเป็นพลังงานและช่วยทำให้ กระบวนการเผาผลาญของเราเนี่ยดีขึ้นนะคะ ที่สำคัญคือพอถึงกลางคืนนะคะเป็นข้อที่9เนาะเรื่องของการนอนหลับนะคะ4ทุ่มอยากให้นอนแล้วนะคะเพราะว่า4ทุ่มเนี่ยพอเราอดอาหารมาตั้งแต่ประมาณบ่าย4โมงนะคะ4ทุ่มเราเริ่มนอนตับเราได้พักร่างกายเราจะเริ่มมีกระบวนการซ่อมแซมร่างกายของเราตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณตี 1แล้วก็ตี 4เป็นต้นไปนะคะอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายแล้วกันเนาะข้อที่10นะคะ คือ หลายๆคนน่ะอาจจะดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนอนโดยเฉพาะเบียร์นะคะไวน์ที่ไม่มากเกินไปที่มีรสหวานนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะแล้วก็งดการสูบบุหรี่ด้วยนะคะสิ่งสองสิ่งเนี่ยจะเป็นตัวที่จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่สะสมพลังงานในตอนกลางคืนกลับไปเป็นไขมันแล้วก็ไม่ทำให้ตับของเราเนี่ยเสียหน้าที่ด้วยเพราะฉะนั้น10ข้อง่ายๆนะคะที่เราสามารถทำได้อย่าลืมนะคะว่า3เดือนนี้ถ้าทำได้อย่างที่บอกนะคะเราจะสามารถที่จะกลับมามีสุขภาพดีนะคะเพราะว่าไขมันในเลือดสูงเนี่ยไม่ใช่เรื่องแก้ยากนะคะมันทำได้เพียงแต่ว่าเราให้เราเริ่มต้นแล้วก็เข้าใจ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าเอ๊ะแล้วเราจะกินอะไรได้ เดี๋ยวจะมีเมนูของวันนี้นะคะ ตามไปดูนะคะว่าเราจะทำอะไรกัน เมนูอาหารสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของไขมันในเลือดสูงนะคะ อย่างที่เราบอกกันไปแล้วนะคะว่าเราจะเน้นอาหารในกลุ่มที่เป็น ตุ๋นต้มนึ่งย่างนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่อยากให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับไขมันในส่วนที่เรียกว่าไขมันทราน อันนี้วันนี้เมนูที่เราจะชวนทำเนี่ยนะคะ เรียกว่าเมนูง่ายๆ แล้วก็ทำได้ที่บ้านนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ อุปกรณ์เราแค่มีเตาแก๊สนะคะ หรือเตาถ่านก็ได้นะ มีหม้อนะคะ แล้วก็มีปลาค่ะ เห็นไหมคะ ปลา อันนี้ปลาสดๆนะคะ ดูปลาสดไม่สดนะคะ เราก็ดูที่เหงือกนะคะ เหงือกจะเป็นสีแดงนะคะ แต่ตัวนี้ ทำเรียบร้อยแล้ว นี่ปลาทับทิมนะคะ ปลาที่จะมาใช้นึ่งเนี่ยก็จะได้เป็นส่วนใหญ่เป็นปลาเกล็ดนะคะ ก็จะเป็นปลาช่อน ปลาทับทิม ปลานิลอะไรได้หมด แล้วก็ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะ ตอนจะนึ่งนะคะ มีผักสำหรับเอาไว้รองก้นหม้อนะคะ มีสมุนไพรแล้วก็มีตะไคร้ มีใบมะกรูดนะคะ มีหอมผักชี แล้วก็มีผักชีใบเลื่อยค่ะ ที่บ้านอื่นเรียกยังไงไม่รู้นะคะ แล้วก็ผักที่เราชอบทานก็อาจจะเป็นฟักทองเนี่ยนะคะ ใส่เข้าไป ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ปรุงก่อนนะคะ โดยใช้อุปกรณ์ง่ายๆค่ะ เราใช้ซีอิ๊วขาวนะคะ ผสมกับผงปรุงรสที่ไม่มีสารกันบูดนะคะ แล้วก็เป็นพริกไทยเกลือแล้วก็กระเทียมนะคะ อันนี้เราก็เอามาทาที่ตัวปลานะคะ ราดไปเลยนะคะ แล้วก็ทาที่ตัวปลานะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ทาให้เข้ากัน อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ทา ง่ายมากนะ เราต้องบอกว่าอะไรที่มันยากอย่าไปทำนะคะ ทำทุกอย่างให้มันง่ายๆ กินง่ายๆ แล้วก็สุขภาพดีได้ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาบรรดาสมุนไพรที่เรามีนี่แหละค่ะ ใส่เข้าไปในท้องปลา แล้วก็ใส่เข้าไป ในปากของมันนะคะ จากนั้นเราก็ทิ้งมันไว้อย่างเงี้ยค่ะนะคะ ใบมะกรูดนะคะ ฉีกนิดนึงนะคะ ให้มันได้กลิ่นเนาะ นะคะ จากนั้น เราก็มาเตรียมค่ะ ผักนะคะ เราก็ใช้ผักที่เราเคยทานนะคะ เอามาลองก้นหม้อนะคะ เอามาลองที่หม้อนะคะ ใช้ผักรอง ถามว่าทำไมต้องลอง เพราะว่าป้องกันไม่ให้ติดหม้อนะคะ แล้วอันนี้เราไม่ต้องใช้ซึ้งนะคะ เราใช้แค่ผักของเรานี่แหละ นะคะ ใช้ลอง พอลองเสร็จปุ๊บ เอาฟักทองใส่เข้าไปนะคะ ฟักทองเนี่ยพอผักสุกปลาสุกปุ๊บ ฟักทองก็จะสุกพอดีนะคะ ง่ายไหมคะ จากนั้นเราก็เอาปลานี่แหละค่ะ ใส่เข้าไปเลย นอนไปเลยค่ะนะคะ เติมน้ำไปประมาณ100 ซีซีนะคะ แค่นี้เองง่ายไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่เตาแก๊สกันค่ะ ค่ะระหว่างที่เรากำลังรอปลาสุกนะคะ ซึ่งใช้เวลาประมาณ 15 นาทีเนี่ยเราก็มีเวลาที่จะมาเตรียมนะคะเขาเรียกน้ำจิ้มนะคะ เครื่องจิ้มซึ่งทำง่ายๆ มีอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างที่มันมีอยู่ในครัวของเราอยู่แล้วนะคะ ที่อยากจะแนะนำก็จะมี น้ำมะนาวนะคะ น้ำปลาดี มีน้ำมะขามเปียกนะคะ มีข้าวคั่ว มีพริกขี้หนูแห้ง มีน้ำตาลปี๊บนิดนึงนะคะสำหรับตัดรส หอมแดงแล้วก็ผักชีนะคะ ผักชีไปเรื่อยซอยละเอียดนะคะ วิธีการไม่ยากเลยค่ะ ชอบรสไหนใส่รสนั้นนะคะ พริกป่นนะคะพริกป่น อุ้ย อุ้ย <laughs> เสร็จแล้วค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราทำน้ำจิ้มเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูปลากันนะคะ เพราะว่าน่าจะได้เวลา 15 นาทีแล้ว เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูอาหารสำหรับคนที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าการรับประทานผักสดนะคะ ให้มากกว่าผักสุกเนี่ยอันนี้ก็คือส่วนที่สำคัญที่จะช่วยในเรื่องของการ ลดไขมันด้วยนะคะ แล้วก็เป็นอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำนะคะ เพียงแต่ว่าให้พลังงานได้ แล้วก็จากตรงนี้แล้วเนี่ยระหว่างวันเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะหิวบ่อยไหมเราก็จะมีน้ำที่เรียกว่า น้ำดื่มระหว่างวันเรียกว่าน้ำ apple cider vinegar นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าวิธีการผสมน้ำส้ม apple cider vinegar สำหรับกินในระหว่างวันเนี่ยเพื่อไม่ให้หิวเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้าง ง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวตามมาดูนะคะ วิธีการทานเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ ใช้น้ำส้ม apple cider 1 ช้อนโต๊ะ ผสมน้ำประมาณ 500 ซีซีนะคะ แล้วก็ใส่เกลือชมพูนะคะ ซึ่งเป็นเกลือหิมาลัย ซึ่งมันมีเกลือแร่อยู่ประมาณ 80 กว่าชนิดนะคะ อันนี้ก็คือเราสามารถดื่มได้ในตอนเช้าและในตอนกลางวันได้เลยนะคะ มันจะให้ความรู้สึกสดชื่น แต่คนที่ดื่มใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินนะคะทีนี้สำหรับคนที่แบบไม่ชอบกลิ่นนะคะ อีกสูตรหนึ่งจะกินง่ายกว่า เราใช้ตัว sparkling อาจจะเป็นโซดา หรือเป็นเครื่องดื่มนะคะ แต่งกลิ่น ที่แบบไม่มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาล 0% นะคะ ทั้งเมนูอาหารนะคะ เมนูอาหารเมนูปลานึ่งนะคะ แล้วก็ Apple Cider Vinegar เนี่ยทั้งสองรายการเนี่ยนะคะ มีส่วนช่วยในเรื่องของการที่เราจะลดไขมันในเส้นเลือดนะคะ นี่คือเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ไขมันในเลือดสูงหายได้นะคะ ถ้าเราเริ่มวันนี้นับไปอีก 3 เดือนข้างหน้า เราไม่ต้องกินยาค่ะ ติดตามเทปดีๆ รายการดีๆของเรานะคะ ในครั้งต่อไปนะคะ เราจะมีเรื่องราวของสุขภาพที่จะมาบอกให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามนะคะ ปรับเรื่องของการกินเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยธรรมชาติและโภชนาการนะคะผาสุขกินได้กินดีนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ และช่วยแชร์ข้อมูลดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เรื่องดีๆมีไว้แบ่งปัน เรื่องสำคัญเรื่องที่ยังไม่รู้ เรื่องอาหารการกินการอยู่ว่าไหนกินได้กินดี ก่อนกินยาเป็นอาหาร